ลงงมดิลงงมดิ ลึกจัดเลยเฮีย
ออกแล้วนะ
นั่นไง
โรงพยาบาลมาต่อ
แล้วพี่รอดแล้วรอดแล้วเพื่อนรอดเพื่อนรอด
สวยชุบเลยชุบเลย
เหลือเคสนึงเหลือเคส
เคสนึงอยู่ใกล้เคสนึงอยู่ใกล้อยู่ใกล้กูเลย
อยู่3 ล้านตรงสะพานแลกเงินอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ตรงข้างล่างเลยไม่ใช่สะพาน
จะทิ้งนะผมว่า
ข้างล่าง
ลองไปดูนะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ได้พี่แฟง
มันทิ้งใกล้ใกล้
มันรีมันรีมันรี
กากจัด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 
กระจอก
เกี่ยวดิเกี่ยวเลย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  เกี่ยวหาเกี่ยว
อุ้มไม่เอ๋ยจัด เวย
ผมช่วยคน
เราไม่เอ๋อเร็ววะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอ๋อ
18 นาทีอ่ะ
ไปล่าล่าล่ามึงหาดิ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 
บ้าน5 ตัว
บ้านกันเฮีย
โรงพยาบาล5 ตัวไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปรอเอาโรงพยาบาล
อยู่ครับลุง
ไม่5 คนมันไอ้ลุงสั่งไปก็พอแล้วนะ
เออโอเค
ต้องหายอื่นอีกลุงคุณใหญ่อีกคุณใหญ่อีก
หา
ที่บ้านมันไม่อยู่เหรอวะแล้วมันติดคุกแล้วมันไม่มีใครช่วยมันเลยเหรอ
มีนะผมเจออยู่2-3 คันนะ
อีครับมันไม่มีคนพี่ตีมันอยู่ในคุกกัน
มันแหก
เอาสวยพี่งั้นดักหน้าคุกดิ
กันเองอ่ะ
รอดิก็ดักดิแบกคนไป
ไม่แล้วมันยังมีอยู่ในคุกหรือเปล่ามึงดูยังก่อน
มี
น่าจะมีนะมึงไป
เฮ้ยผมเจออีโวขาวมันเข้าขับเข้าไปในบ้านอ่ะใครอ่ะ
กู
ตามดิตามดิตามดิ
ตามออกไปหน่อยผมรอหน้าคุกคันหนึ่งนะ มันจะขึ้นรถ
มันรับไปแล้วนะ
นี่ลุงอยู่กับเพื่อนยังอ่ะเต็มเลย
รับแล้วไล่บอกเพื่อนต่อหน่อย
ซูป้าอยู่ร้านหรูครับซูป้าอยู่ร้านหรูประมูล
จุดเรื่อยๆแล้วคนเฝ้าหน้า
รับทีละคนเว้ยเดี๋ยวมันก็มารับอีกรอเลย
รออะไรอ่ะ
หรูชนต้นไม้ชนต้นไม้ศูนย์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 ร้านหรูตกขึ้นมาไป เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบอสเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไป
อยู่ร้านนั้นผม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 
โอเคโอเค
ศูนย์ศูนย์แล้วครับศูนย์แล้วครับศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ช่างอิดใช่ไหมช่างอิดใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านแต่งตัวร้านแต่งตัวร้านเขียวร้านแต่งตัวร้านเขียว
สวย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 
ไป
ออกคุกนะ2 คนมาแล้วออกคุก2 คน
ออกนอกเมืองออกเส้นนกไอเวนอกเมือง
เส้นหลักเลยเส้นหลักเลยเส้นหลักเลย
ให้เวลาแต่สวนนะเส้นสวนนะ
หลังแล้วพี่เอา
คาโน
ไปหน้าคุก
เล่นย้อนสอนนะย้อนสอน
มันแรงมากเลย
ป้ามีใครอยู่คุกป้ากำลังออก2 คน
แม่งแรงจัดเลยเพื่อนจุก
เฮีย
รถฟิวเจอร์
อะไรวะ
มึงต้องดักหน้าคุก ไปขอตัวมึงไปดักหน้าคุกหน่อย
แล้วรถฟิวเจอร์รถฟิวเจอร์ข้างคุก เอาแล้ว
ผมชนมัน
ไปทางร้านเสื้อผ้าคุกไปทางร้านเสื้อผ้าคุก
ตัวที่เราไล่มันหายไปแล้วเนี่ย
ผมชนมันกระเด็นไปเลย
รถอะไรไม่รู้ออกแล้ว
มันไปเลยไม่เป็นไรมึงดักหน้าคุกเลยมึงขับมาดักหน้าคุกเลยตอนเนี้ยมันกำลังจะออกคุกกัน
มันออกมา2 คนแล้วที่ขายหมูที่ขายหมู
ตลาดกลาง
ที่ขายหมูไปช่วยจุกก่อนไปช่วยจุกก่อน
ไปวิบากวิบาก
ร้านรถมือหนึ่งร้านรถมือหนึ่งวนอยู่วนอยู่
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปขายหมูขายหมู
ไม่ขับไปขายหมูวะมาหน้าคุก
ขายหมูขายหมูหลังขายหมูเต็มเลยเต็มเลยไปเดินอยู่
ใช่หรอหลังขายหมูเหรอเฮ้ยมา เฮ้ยมาฟังพี่ก่อนมาขายหมูก่อน
กูใหญ่
กูอยากไปขายหมู
เยอะเปล่าเยอะเปล่าไอ้จุกมึงบอกว่าเยอะ
ตัวสองตัวคนอยู่ตรงจุดขายหมูเลยครับอยู่ตรงจุดขายหมูเลย
เฮ้ยสวยเลยมา
คนเองสองคนเองสองคน
มาเดี๋ยวลั่นให้เดี๋ยวลั่นให้
สองคนเองไม่ต้องมาหมดหรอก
เพื่อนเราเยอะแล้วเพื่อนเราเยอะแล้วเพื่อนเราเยอะแล้ว
เกี่ยวซ่อมประตูหน้าบ้าน
พี่ซ่อมให้เดี๋ยวพี่ซ่อมให้บ้านอ่ะพี่ซ่อมให้
ที่ขายหมูเป็นรูปเงินแดงๆใช่ป่าวะ
เพื่อนเราอย่างเยอะเลยโอ้ใช่ครับลุง สุดยอดครับลุงไม่เป็นไรลุงมันหมดแล้วลุง
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้ว
ไม่ได้อื่นเลย
ซ่อมบ้านอยู่นะ
เดี๋ยวเราก็ อันนี้ต้องทำอะไรมัน
ไม่ใช่ครับอยู่แถวบ้านซาเวียต
ทำไมไอยอดมึงโดนละ
ระวังขึ้นรถนะระวังขึ้นรถนะ
ใครไม่รู้
ด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยนะ
มาขับหนีผมใหญ่เลย เขินด้วย
ไอตัวนี้ไม่น่าจะมีเวลาคุมนะ
ไอยอดมึงเลียกันยัง
นี่นะครับเฮีย อยู่บ้านเขาบ้านเอลิสอะผมเจอมันนะ
ออกมาด้วยนะ
เติมยากงยากันนะ
ดักหน้าคุกก่อน ดักหน้าคุกหน่อยดักหน้าคุกหน่อย
ดักอยู่พี่ตีดักอยู่
ว่าจบวันนี้เนี่ยดูตรงละ
ถ้ามันอยู่อ่ะถ้ามันอยู่ให้เล่นอ่ะ
เฮ้ยมันพยายามเหินเว้ยมันพยายามเหินออกเว้ยรถคันขาว
กูไอ้สัตว์
เรามีใครนับว่าเราได้บีเคส
ไอ้เหี้ยรั่วจัดเลยด้วย
ได้18
8
ตีได้ไหมครับ
สองใบได้
เราเล่นกี่ใบอ่ะ
40ป่ะ
แต่พรุ่งนี้มันจะได้
ไปไหนละยอด
มันเป็นคนแหกคุกเฮีย
ด้วยเฮียอย่างานหน้าคุกหมด
ตอนนี้น่าจะเอ๋ยอยู่แล้ว
เฮ้ยตามหาด้วยไปหาด้วยวิ่งกันหากระจายเลยเจอก็ชนเลยเจอก็ปั๊มไปเลย
เพื่อนมันมาช่วยพี่ไหม
อยู่ในคุกตัวหนึ่งนะ
2 นาทีเมื่อกี้
บ้านเคลียร์นะซ่อมนะบ้านอ่ะ
อย่าลืมครับยากันไว้ติดตัวด้วยนะ
เซ็ตถุงห่ออ่ะ
เติมของกันดีกว่า
ไปเลเบลอ่ะรีเซ็ตของอ่ะถุงห่อ
เซ็ตของเลยก็ได้ครับ
เก่าเปิดตู้ได้นะ
บ้านเก่าเส้นดิน เอ้ยเลเบลเลเบลสนาม
ถ้าไม่มีผมไหวไหม
เปิดตู้ได้พี่เปิดตู้ได้
สบาย ทำงานเถอะ
เจอ นครบาลเก่าเส้นดินเส้นดินนครบาลเก่า
มีทำงาน
เก่ง
ไอ้บ้านนครบาลเก่าเส้นดินเลย
ไปทางไหน
ไปทางรถดูดเหล็กดูดเหล็กดูดเหล็กนครบาล
ออกขวาออกขวาบ้านแฟนเก่า
เก่ากำลังไป
เหี้ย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 ตกน้ำ
อะไร
ใครมารับหน้าเร็วหน่อยดิ
ไปทาง
หาต่อหาต่อหาต่อ
ไปทางฟาเตนะมันขับไปทางฟาเตแล้วไฟฟ้าใหม่
มากูมามาเต็ม
พี่อยู่ไหน
ทางเข้าหน้าทางเข้าเรเบลบน
ไม่เจอ
แล้วนี่พี่เก่ง
ขวาพี่ซ้ายหรือขวา
ผมไม่รู้อ่ะ หาแบบ เขาเกณฑ์ดูให้
มีปะวะ ที่ตกหลุมวะ
เฮ้ยในคุกสองตัวนะใครเหินเข้ามาเล่นกับกูในคุกได้ปะ ใครได้คนหนึ่งได้ปะเหินมาเล่นกับกูในคุกหน่อยเดี๋ยว
ครับลุงผมอยู่ไกลครับ
อ๋อหน่วยกล้าตาย
มาหน่อยดิมาหน่อยดิกูยิงมันล้มแล้ว
พี่เก่งการผมส่วนมากฟาเตสอ่ะ
ขึ้นเขา
พี่ปาอยู่ไหนอ่ะ
เก่งยังไงเนี่ยเก่ง
ครับ
พี่ปาอยู่ตรงไหนเนี่ยถึงแล้ว
ลุงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในคุกเลยในคุกในคุก
ผมอยู่ในคุกแล้วอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงที่ทางที่ชอบเหินออกอ่ะ
เสียงปืนที่ยิงเน้นลุงป่ะครับ
ลุง
ใช่กูสู้อยู่
ลุงทำงี้กับพี่อ่ะลุง
ไม่ได้ไม่ได้มาให้ตีซะดีๆมาให้ตี
อย่ากดดีอย่ากดดีอย่า
ได้ เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
หัวสุนเลยนี่หว่า
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
เฮ้ยขอหน้าหายขอหน้าหายเหลืองก็ดี
ได้ได้ ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
อย่าเพิ่งดิหน้ายังมึนอยู่เลย
ได้อย่ายิงนะศักดิ์ศรีลูกผู้ชายสัตว์
หายแล้ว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 
ไหนครับมันอยู่ไหนครับ
เนี่ย โดนลุมแล้วเนี่ยโดนลุมแล้ว
ครับเดี๋ยว ตื่นมาครับลุงตื่นมาครับตื่นมา
คือกูต้องแก้กูต้องแก้เฮ้ยปล่อยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายไอ้เหี้ยไม่ได้กูต้องแก้
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยฝีมือหายไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาก่อนหนึ่งหน้าเหลืองอยู่เลย
ได้ได้รอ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 ได้
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเอ๊ะมา
เฮ้ย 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 เฮ้ยลุง
เฮ้ย ยากยาก
ลุงกูดิ
ยาก
เข้ามาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวกูตั้งแรมให้เดี๋ยวกูตั้งแรมให้ไอ้บ้อง
แองสุบเจ็บสุบเจ็บสุบเจ็บตาย
มีนี่อยู่ไม่ใช่
มีแรมอยู่มีแรมอยู่
เหมือนเมื่อกี้ลุงไม่ได้ฟังนะตอสเอาใหม่สิ
เหมือนผมเจอมันนะโฮมโปร
นะครับพี่
ที่ลุงไม่อยู่ในวอ
มาหน่อยมาหน่อยดิ
ว่าไงตอส
โปรแตกยัง เดินอยู่เขาเอเลี่ยน
ว่าไงน้อง
ไอ้มันโคตรแรงไอ้เป็น
รอพาเดี๋ยวขับรถไป
จบโลผู้หญิงแก๊งมันได้ไหมครับลุงมันที่มันมาบุกบ้านเรามันลามขึ้นมาห้องข้างบนเลย
มันทางเก็บ
แล้วมันแทงมันมากับเพื่อนแล้วใจมันมาไงแล้วมันบอกผมอย่างเงี้ย
มึงไม่พูดเลยอีสัตว์ เก็บหมดเฮีย เขาลิงเขาลิงเขาลิง
จำผมได้มันจำผมได้
เขาลิงเขาลิงสอง
แล้วมันก็บอกว่า
ต้องแกงกันเลย
ก็คือเพื่อนผู้ชายมันมาด้วยไงครับ3-4 คนนะ
เขาตีลิงเขาผี
หัวก็เปล่าไอ้เหี้ย
เขาผีสองคนเขาผีสองคน
ฟังอยู่กำลังไป
พลังไง
เขาเก็บเหินเรื่อยๆเลยรถมันรถเหมือนพวกเฟอร์รารี่อ่ะ
มันก็ต้องสั่งสอนแล้วน้อง
นี่แต่อีก
ใช่ครับมันขึ้นมาข้างบนเลยผู้หญิงไม่ควรเข้าข้างในนะ
ตกกุ้งเหินเขาตกกุ้งนะโอ้ยมันจะเหินลงน้ำมันอ่ะ
ขึ้นมาตรงที่กดยาพี่
เขาจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายมึงหรือเปล่ามึงหล่อด้วยดิ
ไม่มันตามขึ้นมามันตามขึ้นมาแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยมันจะหนี
แล้วเพื่อนมันบอกแล้วเพื่อนมันก็ตามขึ้นมาช่วยกันแทงกับผมอีก
มันหนีหัวซุกหัวซุนจัดเลยแม่งลงน้ำ
แล้วก็บอกว่ามึงไม่สวยเลยอีเฟ่
มันจี้มึงไงมึงไปจี้
ได้นะอุ้มได้นะ
ได้เล่นกับตำรวจได้เรื่อยๆเล่นกับตำรวจได้ตีกับตำรวจมัน
ตกกุ้ง
เอามาเอามา
ตกกุ้งฮัลโหล
เพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไปเดิน
ยิงกดอยู่
เหลือเชื่อว่ะเหี้ยไม่เอ๋อว่ะเหี้ยเป็นไปได้ว่ะตีสัตว์
เมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ในวอลประมาณ
แม่งไม่มีพัฒนาเลยเว้ย
ใช่กูอยู่ใช่แสดงว่ามันอุ้มเราไป25ป่ะ
ใช่25พี่
25
ตรงไหน
กุ้งมึงตรงมาแล้วมึงแล้วมึงขยับมาซ้ายสุดเลย
ได้สนับสนุน
ผมถามหน่อยครับ
เฮ้ยขอบคุณครับน้องชายง่วงไหมหรออยากเล่น POE อยากเล่น POE เมื่อไหร่พวกแม่งจะรีบไปนอน อยากเล่น POE กูเพิ่งทำของมากูยังไม่ได้เล่นเลยเหี้ย สัตว์ อยากเล่น POE ผมตื่น6 โมงเช้าอ่ะถ้ามันเข้า6 โมงเช้าก็แสดงว่า24 ชั่วโมงถูกต้องปะ ใครเนี่ย เวทเหรอ
ผมเองครับผมเอง
อ๋อจุกเหรอ ไปด้วยดิ เมียผมนอนอยู่ข้างหลังอะลองคิดสภาพผมเล่นเนี่ยผมเล่นเกมเสียงโคตรดังอะแต่เมียผมหลับได้อะว่าไง เมียผมหลับได้อะ เมียผมนอนอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่เมียผมหลับได้อะ โคตรโหด
ตกอึ้งกูตรงไหนวะตกปลา
คือเมียผมเนี่ยมีความสามารถเว้ยผมจะบอกให้เมียผมเนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่งเว้ยหัวถึงหมอนปุ๊บ หลับปั๊บหลับไวมากเมียผมเป็นคนที่นอนอ่ะถ้านอนปุ๊บหลับเลย คือหลับไวมาก หลับไวมาก
ไม่รู้เหรอ กลับมาแล้วลุงเดี๋ยวกลับมาร่างเดิมแล้ว
อะไรวะ
เขาบ้าแล้วเขากลับมาร่างเดิม
เป็นไรมันบ้าเป็นไร
เขาหัวร้อนทุกอย่างอะอะไรที่
ไอ้จุกไปเอารถไฟฟ้ากูดีกว่าปะเสียงรถมันดังจัด
ที่มันไม่เข้าท่า
ได้เหรอ
ใช่ครับที่มันไม่เข้าท่าเขาหัวร้อน
ไปฉี่แบบนึงนะ
กูอยู่นะคุกอยู่นะคุกกะลุง
มาเดี๋ยวขึ้นคันนี้ดีกว่าเสียงดัง อ้าวเหี้ย บอกผิดบอกผิดบอกผิด
นี่อันนี้คืออะไรบ้าลุง
ไม่ใช่คันนี้ อยู่พาวอยู่พาวไปพาวกัน
เกินไปอย่างนั้น
ไม่อ่ะกูเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยู่กับลูกนี่
มันไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้วไปเลยไปพักเลยไอ้แฟรงค์ถ้ามึงอยากไปพักก็ไปพักไป
ไปบ้านไปบ้านไปที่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 บ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เอ๊ะมายังครับลุง
อะไรเปิด
ไปเช็คสกอร์คนหนึ่ง
ไม่มีตังค์เหรอ
เช็คสกอร์ทีซีคนหนึ่ง
ได้เคสมายังไง
80
ต้องดักนั่งดักหน้าคุกปะเนี่ย
ไอ้เตรียม
หน้าคุกไม่ลุงมันเล่นได้เนี่ยลุง
อะไร
ไอ้ลุงมันเล่นได้นะเนี่ยมันได้อีก2-3เคสนะเนี่ย
เล่นได้เดี๋ยวเอาดิเอาดิ
เล่นได้เนี่ย
เอาดิ
แป๊บนึงนะคุณเดี๋ยวกูไปดักหน้าคุกก่อนเล่นได้นะกูเอานะกูเอานะ
เอา
โอเคนะกูไม่อยากให้มึงแพ้นะ
ก็ไปตีมาข้างใน
ไม่อยากให้มึงแพ้นะเพราะพรุ่งนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะมึงอาจจะมาไม่ครบนู่นนี่นั่นกันนะ
มาสาย
เออ
อาจจะไปตีแบตอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้กี่โมงพี่พรุ่งนี้กี่โมง
เอางี้รู้ๆกันอยู่
อยู่เยี่ยง
กูเลย
รู้ๆกันอยู่รู้ๆกันอยู่ไม่
เซิร์ฟรีกี่โมงเซิร์ฟรีกี่โมงอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
ไปกันลงไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยคุยพี่ดักเอาบนตรงนี้กัน
เซิร์ฟรี4 ทุ่มพี่
ก็4 ทุ่มเจอกันไง
สี่ทุ่มใช่ไหม4 ทุ่มเลยใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้พี่เวลาไม่พอพี่มันต้อง on 5 ชั่วโมงอะ
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
ก็2 ทุ่ม
ขึ้นรถแล้ว
2 ทุ่มเตือน
2 ทุ่มมันมา
ใช่ไหมใช่มันไหมขึ้นรถไปอ่ะ
อันนี้ดีๆนะ
ตามดูดิใช่มันไหม
แอบเปิด
มันไหนวะตรงคุกอ่ะ
คนแหกกำลังเข้า
เฮ้ยนี่ศพมันเหรอ
พังแล้วสวยออกแล้วไปไป
เอ้ยเขา
ไม่เดี๋ยวเรื่องเวลาเดี๋ยวบอก
โลตัสเพื่อน
เดี๋ยวเรื่องเวลาบอกนะเดี๋ยวให้กระจายข่าวนะ
พี่มี
ไปจอดกระดาษก็ได้
ไหมพี่
มันแหกเหรอ
จอดกระดาษเลยตามไปครับตามไป
ลุงมีโคเอเซกเหลือไหม
เฮ้ยใครมีดักใครมีดักแชท JK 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 ไหมมีกันหมดปะ
กูซ่อมรถไม่ได้
เดี๋ยวเข้าดักแชทใหม่
มันไม่รักเข็มขัดมันโดดเห็นปะ
JK JK JK
มันโดดระหว่างทางเอามาดิ
เอสโดดระหว่างทางหนังอะหลองหนังอะหลอง
เฮ้ยใครเขากลับ
J A D D J A D D J A D D
พี่จุกวอร์มไม่พร้อมนะครับพี่จุก
ครับผมไม่ต้องวางครับร้อนแล้ว
ลุงแม็คครับไอ้ก๊อตถามว่ามีรถเหลือให้มันขับสักคันไหม
มี J D D J D D เข้ามา J D D
คือดังชันเหรอครับลุง
ใช่ใช่นี่เลยก๊อตเทสุด
ใครค้านผมไม่ไหวอะผมหัวร้อน
รถอะไรไอ้ก๊อตโคตรเท่เลยเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปิดจอดูนะปิดจอดูนะ
ยางมันง่ายเลย
ไปแล้วกลับคุกไปแล้ว คนเลิกกันให้กระโดดมา
จะตอมอนแล้วใช่ไหมครับลุง
ยังลาต่อลาต่อลาต่อ
เดี๋ยวจะอุ้มต่อนี่อุ้มนะ
อ๋อโอเคครับ
คุกไปแล้วนะไอตัวที่มันมาเนี่ย
ไปหาผู้หญิงคนนั้น
เฮ้ยไอ้ปื๊ดไอ้บ๊อบหรือว่าใครก็ได้ขับรถวนเมืองหาพวกมันที่ผมพวกมันยังไม่ออกนะอย่าประมาทอย่าประมาทไม่ได้นะ
ครับลุง
ขอคนไอเนี้ยรู้เกิดรู้ตาสว่างอ่ะ
เมื่อกี้ลุงว่าไงนะผมทำนะ
พวกตระกูลอุจิวะไป
ไอออนมึงรู้ดีนี่เรื่องแนวเนี้ย
อยู่บนรถผมพอดีเลยครับไอออน
ไปเลยพวกมึงไปเลย
ที่ชอบเหลียวอ่ะ แต่เฝ้าคุกเหรอ
พักก็รู้เหมือนกันครับนี่
แค่ไฟเดียวเองลุง
ผมทำอะไรครับทีได้ไหม
แม่งมาอุ้มแม่เอ๋อแม่งกลับ
เฮ้ยเฝ้าหลังคุกหน่อยนะเฝ้าหลังคุกหน่อยนะตุ้มตาม นี่ไม่ได้
ตอนอยู่ที่บ้านอ่ะเราไม่ได้อยู่กัน30 กว่าคนหรอเข้าใจว่าเราอยู่ที่บ้าน30 คนนะ
ไม่อยู่กันหมดคืออย่างนี้คืออยู่ในคุกกับ10 กว่าใช่ไหมแล้วพวกกูอ่ะอยู่พวกกูโดนกักศพอยู่ข้างบ้านอยู่ประมาณ3 คนแล้วพวกกูเกิดมาไอ้ปื๊ดอะมาชุบแล้วก็พาหนี
แต่เป็นอย่างนั้น
ลุงรอดตั้งแต่แรกใช่ไหม
ก็คือรอดมา15 คน 16 คนนะพี่ตั้งแต่ต้นโดนอุ้มกันอะ
พวกกูก็เลย standby ช่วยเพื่อนไง
ก็เลยลงหลังบ้านเลย
รหัส B อ่ะภาพ
เอาง่ายว่ากูไม่ถ้ากูไม่เปิด EMP อ่ะพวกแม่งโดนแล้วไอ้เหี้ยโดนหมดกองอ่ะ
รหัส B กูตกบ้านตายเลย
ปื๊ดบอกว่าพุ่งไปอย่างเท่แต่ EMP
แม่งขึ้นกูดาวไอ้เหี้ยแม่งด่ากูโง่ไอ้
ขายหน้าปะมึงขายหน้าปะไอ้เฟิร์สตอน
หน้านี่ลุงผมลงไปอย่างเท่อะผมแบบเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะกดปุ๊บ
แล้วมึงด่าด้วยไหมคุย แล้วก็ไอ้ครูดาว
วันนี้ในไฟใหญ่ผมได้ยินลุงลั่นไปหลายคุยนะครับโดนไปกี่ล้านเนี่ยวันนี้
จ่ายไป4 ล้าน
ในวอ
ไม่วันนี้แก๊งมันก็เน้นคำว่าคุยเหมือนกันจะโชว์พวกเราอ่ะเดี๋ยวมึงฟังกูนะฟังเพื่อนก่อนไอ้คุยอย่างเงี้ยใส่แบบใส่ผมอ่ะ
ใช่
รับผมสะพานเบลล่างคนนึงดิ
รถ
ใครอยู่ใกล้ไหมสะพานเบลล่าง
ใครอยู่ในมอ
ผมจะไปรับให้
ใครเฝ้าคุกไหมน่ะผมจะไปขับหาที่
มีผมเฝ้าอยู่พี่เปิด
เอาหน้าเฝ้าหลังด้วยนะ
พี่เฝ้าอยู่
เฝ้าอันนี้เฝ้าหลังกันอยู่
เข้าไปกับพวกเราปะ
ไม่น่าใช่น่าจะคนแหก
คนแหกรถสีขาวคนแหก
รถสีดำคนแหกของเราปะ
ไอ้คนนี้มันบริการแหกทุกระดับประทับใจไอ้หัวแดงนี่มันแหกให้เราหรือให้มันด้วยเนี่ย
แหกให้เรา
รอฆ่ามันตอนถ้ามันเหินออกพี่ไปรอฆ่ามันที่ตลาดก็ได้ขับตามระวังมันกระโดด
ขับตามมันเด้อมันชอบกระโดดมันกระโดดระหว่างทาง
เหมือนจะแหกให้มันด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอรับเนี่ย
ไม่ถ้ามันแหกเข้าไปมึงก็น่ะกระโดดเข้าไปยิงแม่งเลยฆ่าแม่งเลย
ดีไหนดี
กำลังออกกำลังออก
พี่เหินออกไปอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่ใช่
เวลาจะไปหมดแล้ว
ขอเหินออกไปเฉยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวยอมเสียน้อยดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งตำรวจน้อยแล้ว
โอ้ออกตัวอย่างแรงวันนี้
กลัวจัดกลัวจัด
รอบฟรีกลับบ้านแล้วเนี่ย
กลัวจัดไอ้เหี้ยตำรวจน้อยเนี่ยมึงต้องวัดแล้วไอ้เหี้ยกลัวจัด
เวลานี้แล้วผมนึกถึงหน้าตอนที่เล่น airdrop อะ
ว่าไง ว่าไงว่าไง ใช่ครับส่งมาเลยครับ
ประเด็นคือไม่มีโทรศัพท์
คุกเขาถามว่าจะให้แหกถึงกี่โมงถ้าไม่มีแล้วเขาจะไปพัก
ไหนอะพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เขาไปพักก่อนแล้ว
แถวแถวหลังบ้านมันอะเราวิ่งดูได้ไหม
แถวแถวหลังบ้านมันโอเค
สนามบินล่างหาหมดแล้วนะครับไม่เจอ เป็นทางด้านไม่เจอนะ
ตอนนี้ในคุกมีเยอะป่ะ
ไปนะผมอยู่เนี่ยผมอยู่เลเบลเลยนะแป๊บนึง
น่าจะสองตัวที่กลับไปแล้ว
ไอ้เต๋มันเถือไปได้นะจะไปเก็บรถดูอย่างเดียว
ใช่ โอ้รถดูดอะไรแล้ว
อันอยู่ข้างหน้า
เนี่ยไอ้ที่กดเล็งปืนมันซ่อนศพไม่ได้แล้วเหรอ
อะไรอ่ะได้นะพี่
บางคันครับบางคัน
ไอ้รถไฟฟ้าใหม่อะทำได้ใช่ไฟฟ้าใหม่อ่ะ
สวย
พอมันรู้ดีจัดเลยนะมันมองใต้ท้องรถออกแต่มันก็ยังเห็นอยู่ดีอ่ะ
อย่างน้อยก็บังสายตาได้ในระดับหนึ่ง
แม่งอุ้มกูกลับอุ้ม40แล้วรู้สึกน่าเบื่อจัง อย่างนาน
อย่างนานเลยครับลุงเยี่ยวเหนียว
มากอุ้มนานมาก
พี่ติดสบายเซอร์ฟรีดอม
ติดคุกนานมากติดคุกโคตรนาน
เออ คิดถึง teleport ตอนติดคุกว่ะไอ้สัตว์
นึกในใจยังคิดอยู่ในใจนะว่าแบบโอ้โหแค่มัน
เมื่อไหร่จะหมดวะเมื่อไหร่จะหมดวะแล้วยิ่งเป็นคนอุ้มด้วยไอ้เหี้ยอย่างนานไอ้สัตว์
เองมาเส้นหลังบ้านมันอ่ะบนถนนอ่ะเองรอมาที่เลย
ไปรวมกันบ้านเลยมันในคุกมันออกมายังไอ้เต๋
ยัง
ยังเลยครับ
เนี่ย อุ้มจะอุ้ม
เส้นถนนปูนอ่ะ
ไม่มีคนเข้ามาแหกเลยนะ
จบนะคุกก็ได้มาจบ
มันทิ้งเสาแล้วเพื่อนมัน
แล้วตีสามมันแพ้แล้ว reset แล้ว
เมาคือมันเมามากเอาง่ายๆเดี๋ยวเราทำบ้างไอ้เหี้ยตอนเราได้ใช่ป่ะแล้วตอนเราโดนคุกกันเราหนีแม่งอย่างเดียวเลยสัตว์
หนีเลยหนีเลย
เราจะหนีแม่งอย่างเดียวเลย
นี่เขาไม่ได้เรียกว่ามันนะนี่เขาเรียกว่าเอาชนะแล้ว
หนีเลยหนี
ใช่แล้ว
เอาพัฒนาน้อยไม่พัฒนาอะไรเลย
เดี๋ยวเอายศไนกี้ประดับให้อีกคนแก๊งเนี้ย
แต่ไฟมันนิ่มจริงนะไอ้เหี้ยแม่งนิ่มเหมือนขี้อ่ะไอ้สัตว์
คืนไวมากอ่ะคืนไวมากเลย
เออคืนไวจัดอ่ะ
จัดศพไม่เสร็จเลยที่ข้างหลังบ้านอ่ะ
จริงเต๋ยจริงเข้าใจมึงเว้ย
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมยังถือศพแรกไปไม่ถึงข้างหลังบ้าน
ผมยังถือศพ
ฮัลโหลพี่จุกพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าคุกน้อง
มาบ้านเดมาบ้านเด
มาบ้านที่อะไรกูมาหน้าคุกแยกกูไปบ้านมึงบ้า
ไปเลยจุกไปบ้านเลย เฮ้ยขอหาไปดิ
หลังบ้านมัน
ดักแชทดูดักแชท
ผมอยู่นะ
ดูดักแชทแล้วจะไม่พูดกัน
ขึ้นถนนมาดิ
20
ตามถนนมาเลย
ดักแชท
แจ้งกูไปบ้านใช่ไหม
ถนนเนาะ
J A D
หลังบ้านมันอะถนนปูน
อาหาร
ได้เสียงบีบแต่อยู่อะ
1121
หลังหันเข้าบ้านมันอะแล้วก็หันซ้าย
ไปถามสกอร์ยังว่าเท่าไหร่เนี่ยสรุป กาแฟด้วยที่อาบน้ำด้วย
น่าจะ18-0ครับลุง18-0
ไม่น่าจะสิเยี่ยมึงก็ไปถามดิ มึงไปถามไม่ได้นี่ไงว่าเท่าไหร่จะได้รู้
ครับไปครับ
ดูบอร์ดก็ได้ บอร์ดให้ดูบ้างบอร์ดเลยอะ
มีไม้ตัวป้อง
ผมก็คิดว่ามันจะตึงกว่านี้นะมันชิลจัดเลยนะ
อืม
ยังไงมันเอาเราไปแล้วงานลุยบ้าน
งั้นคนเราก็ติดคุกไอ้
เหี้ยคนเราติดคุก10 กว่าคนไอ้สัตว์
ไอ้เลียวเนี่ยมันไอ้เลียวเนี่ยโดนหิ้วอีกแล้วโดนหิ้วมาคนแรก ครับหน้ากูไม่มีใครตามเลย
ก็เป็นคนแรก
ไม่กูจะเล่าให้ฟังเว้ย ตอนกูยืนยิงบนหลังคากูว่ายิงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่
กูก็คิดว่า แล้วกูก็คิดว่ากูยิงให้เพื่อนมึงเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดปุ๊บกูว่ามันมีเพื่อนตีอยู่ข้างบ้านกูก็จะไปช่วยข้างบ้านแต่กูต้องยิงข้างหน้าด้วย
กระโดดตกมาตาย
ค่อยๆค่อยๆ
มีคนนึงกระโดดลงมาตายคือพี่ใช่ไหม
กระเติบล่วง
ว่าแล้วมีคนนึงกระโดดลงมาตาย
ก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยปิ๊บไอ้เหี้ยปื้ดด่าว่าโง่อยู่ไอ้สัตว์กูคิดว่าใครไอ้เหี้ยไอ้ปื้ดมันด่ามึงยับเลยอะ
กูยิงให้อยู่ไอ้ควายปื้ด
ได้ไหมครับพวกนี้ผมต้องไปเรียนครับ
เออเจอกันไปไปเลยไปเลย ไอ้จุกพากูเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ได้ดิแม่งเท่จัดเลยวะ
เปลี่ยนเสื้อเหรอครับลุง
เออเสื้อเรียกอะไรวะ ถาม
ได้ได้ผมดูให้
ดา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 
44644ครับลุง
กางเกงอะไรกางเกง
กางเกง154ครับกางเกง154
เออชุดแบบนี้หน่อยเฮียดูดีสัตว์ เออชุดนี้แหละเฮียดูดี
ว่าชุดนี้คลาสสิกสุดแล้วครับลุง
ใช่ดูดีจัดชุดนี้